เอากระถินก่อนบาตะไคร้วันที่สิบ
เปิดสะโพกครับ
ที่สิบกิโลเกี่ยว
สิบ เอชที
สิบไปแล้วเลย
ปีที่แล้ว แตก กลางนาปีนี้
เพราะว่าเอ็งไม่ได้เอ็งไม่ได้ถอดโซ่มันมันเลยใส่น็อตยากใช่ปะ
เปิดเช็ค
ที่เอ็งเกียร์น่ะนก
แมน <laughs> หนาวแล้วเนาะ อ้ำ ไอสายพันธุ์มาเช้ามึงอยู่ไหน เอามาดึงของอันนี้ไว้ทางหลังดู ไปหาของพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยามไปเอาของมา
พันอะไรไว้ให้มันอยู่ทำเนี่ย
เออเหล็กมาเกาะนี่ไปแท็กไป
เครื่องจำปา เครื่องจำปา ตอนนี้
งัดงัดสิครับพี่ อ่ามันติดจระบีนะพี่ ได้แล้ว
สิบ
สิบ นิ้วก็ไม่เจ็บเลย
สิบ ต่อไปก็ยิงน็อตสะโพกออกเลยครับ บัดทีนี้
ข้างไหน ไม่รู้เลย นะของ เดี๋ยวหันมาก็เห็นเกียรติสวัสดีครับอยู่ โอ้ปาก เนี่ย
หลังจากที่ถอดน็อตออกทุกตัวแล้วครับ มันจะมี
มันเล่นตัวได้
นี่ครับตัวที่เอาสะโพกออก จะมีสองเบอร์สิบเก้า มีสองรูนะครับ ก็ อยู่ตรงเอ่อนี่อีกรูนึงนะครับนี่ครับ
เนี่ย
ตัวคันเร่ง
พูดถึงว่าเขาไม่ดีบ้านเองก็ดีคันนี้
คันเร่งออกครับ
เออ
นี่ที่มันเบียดจริงมีระวัง
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
สาว สาวมันชาเบียด เออแล้ว เดี๋ยวรถเปลี่ยนได้
ไปเจออาจารย์เรากับของก็ได้ใช้ได้
อืม
นี่ของคนเขากับของกับจิเมียนตัว
อืม
ที่เบรกได้นี่ เฮ้ยเด็กเฮ้ย
โอ้อะไรหล่นเนาะ
เรียบร้อยแล้วตะลิ่งหลุดแก
โอ
เครื่องแต้ก
หัวน็อต
มันดังโป๊ะอยู่เดนั่นแหละข้างนี้แหละ วัน
นี่ครับ หนึ่งชิ้น
เดี๋ยวไม่พลาดหรอก ดังก็นายายน้อยอ่ะที่คือสามพัน
สีมันไม่เข้าไปมันตกเลยดิ
อืม
น่าจะเป็นเครื่อง
กูจนไม่กล้าไปนั่นน่ะกูกลัวมันเอ้ไปเร็วๆกลัวมันจะไปวิทย์ไอเนี้ยมันขึ้นมาโอ้เฟืองนะ
นี่แล้วรถภาคภาคอีสานทำไม่ไม่เช็คยังงี้เลย
อืม มันรู้สึกได้เลยนะเสียงดังโป๊ะอยู่ข้างล่างดังโอ้
แต่เทียนรถแบบตุ๊บ
ติดอยู่บน
ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ออกไปแล้ว รอรอเดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้าอันนี้สิบยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ก็เต็มแรงเหมือนกัน ถ้าสิบสองนี่สองคน
นี่คนเดียวก็ได้
ขอซ้ำขอซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เดี๋ยว
หลักเอาเลย
มันงัดมันงัดมันงัด อ้าว นี่ยังว่าแค่สิบนะ ไปแล้วครับ
เบ็ดของฉันเลย
สิบ
ต้องโป๊ะกลางนาหาสลักถอด
หลังเลย
ว่าอย่างดังเลยต้องหลุดไม่เดินเลยเหรอเออ
ว่ามันโคกันหมดเลย ว่ามันโป๊ะหมดเบียด กูจนไม่ขาดตรงนั้น
แต่ไปไวนี่หันขวกเลย
หัวน็อต
หัวนอด
พอที่ได้ให้เป็นหัวน็อตเถอะ
ประมาณหัวนอด หัวนอดกระโดง
คือถ้า
นี่ครับหัวน็อต
ใช่ พอฟังเสียง
น่าจะ
น่าจะเป็นหัวน็อตนะถ้าหัวน็อตไม่ไม่ไปโคมเฟืองเฟืองก็คงจะไม่พังนะ
ไหนเป็นเฟืองกระดง
หนึ่งชิ้นไหนอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ
กันน้ำกันน้ำครับกันน้ำ
ตัวเลยบอก
ต้องดูข้างในก่อน คนขับบอกว่าได้ยินเสียงดังโปรเราก็ต้องเปิดดูนะครับผม นี่ไง
อืม
นี่ครับตัวปัญหาครับ
อืม ขาด
สะพานหักเลยวะ
ขาดสะพานไปเลย
นี่มันคือของอันนี้นะ ทุกๆคน เฟืองกระด้งอยู่เนี่ย ออกมาดูโฉมหน้าหน่อยนะ เออ
นั่นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เสียไปสองตัว หักสองตัว
อืม แต่ว่าหัวน็อตเละหมดเลย เลยใช้ได้อยู่
พอละ โอเค น็อตตัวสุดท้าย อืมยังดีอยู่
สองตัว เสียงเสียเงินไป
ไอ้อย่างงาม
โอ้ทำไมตัวนี้งามเลยวะ
สิบ เอช ที ครับผม
บ้านกับเมียตรงๆ
นี่ตัวปัญหามี สองตัว แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยน นี่ครับเฟือง เฟืองอันนี้ บินหมดแล้ว
นี่ นี่นาที่
บินหมดเลย
ที่ปูเวลาอะไรมันติดที
ผมน่าจะเปลี่ยนเฟืองนี้
ตามดง เออ
สิบเจ็ดพัน ตัวปัญหามีอยู่สองตัว
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าตัวเมียไม่มีหรอกเด้อ มีแต่ตัวผู้กับบ้าน
มีแต่กระดอรังจังเลยเนาะ
ตัวเมียกูไปใส่น็อตอื่นหมด
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
จับชายกูทั้งหมด ปินล็อกก็ไอ้ลักเอาไปหมด
เอาตัวปัญหาอีกหนึ่งตัวหายไปไหนครับ นี่ครับ สองตัวดังโป๊ะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปต่อไปเป็นการใส่นะครับ นี่เป็นการถอด ต้องซื้ออะไรพวกนี้ครับผม